หน้าที่2นะครับกด F1 ก็จะเปลี่ยนหน้าไปนะครับ เราต้องการบันทึกนะครับค่านี้นะครับ จากที่เราเปิดตารางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดบันทึก นะครับ เราสามารถที่จะบันทึกได้ว่า เราต้องการ บันทึกว่าโปรแกรมอยู่ที่โปรแกรมที่เท่าไหร่ เวลาเรามาเลือกทีหลังเราก็แค่กดเลือกโปรแกรมว่าโปรแกรมที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับผมยกตัวอย่าง อันนี้ผมต้องการเซฟในโปรแกรมที่3นะครับ โปรแกรมที่4นะครับ ผมกด edit นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวหนังสือนะฮะอันนี้ใส่ยกตัวอย่างเป็น FE นะครับ เว้นวรรค นะครับ8 มิล นะครับอยู่ในโปรแกรมที่4นะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับกดเครื่องหมายถูก นะครับ อาจจะเข้าอยู่โปรแกรมที่4นะครับ อันนี้ก็คือยิงได้เลย นะครับก็คือเซฟแล้วอยู่ในโปรแกรมที่4หลังจากเรายิงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องการกลับไปหน้าปกตินะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะเหลืออยู่แค่2อันคือเปิดกับ Manual Mode เรากด Manual Mode เข้าไป นะครับแล้วมันก็จะกลับมาที่หน้าฟังก์ชันเดิมนะครับ ทีนี้ผมต้องการยิงใน เพจ หนา10 มิล นะครับ เมื่อสักครู่เราเซฟไปเสร็จเรียบร้อยทีนี้วิธีการเปิดก็คือเข้ามาที่ F3 คือเปิดโฟลเดอร์มันจะเป็นรูปโฟลเดอร์อยู่ นะครับกด F3 นะครับแล้วก็เลือกโปรแกรมที่เราต้องการ FE 10 มิล FE 8 มิล ขึ้นอยู่กับชื่อที่เราเซฟไว้นะครับว่าเราต้องการใช้โปรแกรมที่เท่าไหร่ตัวนี้เซฟได้256ค่า โทษครับ250ค่าโทษทีครับ นะครับ ผมต้องการยิง เหล็กหนา10 มิลผมก็กด โอเค ได้เหมือนกัน
นะ เราจะเมื่อคืนนะ
ลองเซฟ
เริ่ม12.7
คือตอนนี้เราปรับได้ไม่เกิน100 kV อาจจะปรับ80 60 แล้วก็เซฟ
เราจะยิง